ครับสวัสดีครับผม นายยูซุปนะครับเจ้าของร้านมิสเตอร์กาวานนะครับสถานที่ ร้านมิสเตอร์กาวานอยู่ใกล้ๆกับมัสยิดกลางนครศรีธรรมราชนะครับอยู่ฝั่งปั๊มพีทีประมาณ50ทางความปั๊มพีทีประมาณ50 เมตรนะครับ ก็สามารถแวะมา ทานอาหารนะครับทานอาหารเกี่ยวกับเรื่องกระวานสมุนไพรไทยกระวานนะครับก็ อาหารเด็ดนะครับเรามีกระวาน ที่เดียวของภาคใต้ที่เดียวของนครศรีธรรมราชนะครับก็อาหารเด็ดก็คือ เรามีโอเลี้ยงใส่กระวานนะครับแล้วอาหารเด็ดจริงๆของนครศรีธรรมราชหนึ่งเดียวในภาคหนึ่งเดียวในนครศรีธรรมราชก็คือต้มยำไก่บ้านใส่กระวาน แล้วก็มี ปลากระพง ทอดใส่กระวานอาหารหลากหลายที่นครศรีธรรมราชโดยเฉพาะกระวานให้ท่านมาชมมาชิม มาเที่ยวแล้วก็มีของฝากนะครับ ในเรื่องของกระวานก็สามารถมาเที่ยวชมแล้วก็มาชิมนะครับ ในเรื่องของสมุนไพรกินอาหารเป็นยานะครับ
ครับผม ก็เป็น แนะนำร้านอาหารอีกร้านหนึ่งนะครับซึ่งอยู่ ที่ถนน
เรียบส
เลียบ ทางไปสนามบิน
นามบินเบญจมะนะครับ
ครับผม นี่ครับบรรยากาศดีครับครับ ครับลูกค้ามากินแล้วติดใจครับติดใจครับยิ้มเลยครับอร่อยไหมครับ
อร่อยมากค่ะ
อร่อยมากครับ
อร่อยนะครับ
ได้ทานสมุนไพรด้วยนะคะ วันนี้
ดีต่อ
ดีต่อสุขภาพหลายๆอย่างนะคะ
ครับ
กระวานค่ะ
ครับ ก็มาสนับสนุนนะครับ ครับ ครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ